หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องคำสาปรักภรรยาตัวร้าย โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ สุดท้ายนี้หากเอ็นดูนักเขียนโปรดอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นช่องทางให้นักเขียนมีรายได้และมีกำลังใจมาทำคลิปดีๆให้ฟังต่อนะคะ คำสาปรักภรรยาตัวร้าย บทที่ 4 พ่อใหม่ใจดีดี โดยแผนการของเย่จือ นางกับแม่ของนางจึงอยู่รอต้อนรับคนที่มาที่โรงหมอแห่งนี้ ท่านผู้นี้มาพร้อมกับคนของทางการแต่กลับไม่วางอำนาจ ดูเป็นคนใจดีมีเมตตายิ่งนัก ข้อแรกของการเฟ้นหาพ่อใหม่ ถือว่าผ่าน ท่านผู้นี้คือ ท่านหมอเจ้าถามพวกคนที่มาจากทางการ ท่านหมอเจ้า ท่านผู้นี้ ทหารผู้หนึ่งกำลังจะเอ่ย แต่ก็ต้องหยุดชะงัก เพราะผู้ที่เป็นเจ้าของนามห้ามเอาไว้ ทั้งยังขยิบตาไม่ให้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ข้าขอแนะนำตัว เรียนท่านหมอ ข้าผู้แซ่โจ นามว่ากวางรุ่ย ขออภัยที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า กวางรุ่ยแนะนำตนเอง เพราะหากให้คนติดตามบอกคงจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ฐานะของเขานั้นเก็บเป็นความลับไว้เป็นดีที่สุด อ๋อ คุณชายโจ ใช่ท่านหรือไม่ที่จะมาบริจาคเงิน ช่วยเหลือโรงหมอยากไร้ของเรา หมอเจ้าเอ่ยอย่างนอบน้อม เขาไม่อยากเสียมารยาท เดี๋ยวท่านผู้นี้จะขุ่นเคืองเอาได้ ข้าได้ยินผู้คนกล่าวเรื่องที่ท่าน ช่วยเหลือผู้คนยากไร้มากมาย ล่าสุดก็แม่ลูกที่โดนสามีหย่าร้างแล้วไล่ออกจากจวน ทั้งทุบตีลูกน้อยเสียจนปางตายใช่หรือไม่ กวางรุ่ยเอ่ย เพราะตอนเขานั่งอยู่ในร้านน้ำชา ชาวบ้านต่างก็พูดเรื่องนี้กันทั่ว เชิญท่านนั่งลงก่อน ท่านหมอเจ้าเห็นทีว่าจะคุยยาว จึงเชิญคุณชายโจนั่งในโรงหมอ พร้อมทั้งขยิบตาให้นางหนูนั่นยกน้ำชามาให้ เย่จือจึงรับไม้ทันที ท่านลุงหมอเจ้านี่ช่างรู้ใจนางนัก นางวิ่งหลุนหลุนเข้าไปในครัว ต้มน้ำเตรียมใบชาใส่กาไว้ อีเว่ยตามลูกสาวไปติดๆ เพราะเห็นว่าวิ่งเข้าครัว กลัวจะทำครัวท่านหมอเจ้าพัง เจ้าทำอันใด นางถามอย่างสงสัย แต่เห็นความคล่องแคล่วนั้นก็ยิ่งแปลกใจ ท่าทางราวกับผู้ใหญ่ที่ทำมาจนชิน ยกน้ำชาไปให้แขกของท่านหมอเจ้าท่านแม่ นางตอบพร้อมกับวางโหลใบชา รอน้ำเดือด แล้วจึงเทมันลงใส่กา จัดลงบนถาดแล้วยกขึ้น ให้แม่ยกไหมลูก เดี๋ยวจะหกลวกเอา นางพยายามช่วยลูกสาว ไม่ต้องท่านแม่ ให้ข้าทำเถอะข้าหายดีแล้ว แผนแรกของเย่จือคือทำให้ตัวเองอยู่ในสายตาของคุณชายโจท่านนั้น อย่างอื่นไม่น่าจะยากนัก อีเว่ยมองดูลูกสาวระคนแปลกใจ ตั้งแต่นางหายดี นางดูเป็นคนใหม่ที่สดใสขึ้น ไม่มีสีหน้าเศร้าอมทุกอย่างแต่ก่อน เย่จือเดินไปที่พวกเหล่าผู้ใหญ่ทั้งหลายกำลังคุยกันอยู่ นางวางกาน้ำชาแล้วรินยกให้คุณชายโจเป็นคนแรก แม่หนูน้อยนี่ท่าทางคล่องแคล่ว นางเป็นลูกหลานท่านหมอหรือไม่ โจกวางรุ่ยนึกชอบใจนางนัก หน้าตาดูเป็นเด็กใสซื่อน่ารัก เขาอยากมีลูก แต่ทว่า ตั้งแต่คนรักของเขาได้เสียชีวิตไปเมื่อ10 ปีก่อน เขาก็ไม่ได้มีหญิงใดหรือถูกใจใครเป็นพิเศษ แต่เขาอยากมีลูกสักคน น่าเสียดายชาตินี้คงจะต้องตายอย่างเดียวดายแล้ว ไม่ใช่หรอกคุณชาย นางหนูน้อยนี่ก็คือคนที่ท่านเพิ่งจะพูดถึงเมื่อสักครู่อย่างไรเล่า ที่โดนพ่อใจร้ายทุบตีจนปางตาย แม่หนูนี่ดวงแข็งนัก หมอเจ้าได้ทีก็ชงให้เจ้าเด็กน้อยรู้ความคนนี้ทันที เพื่อคุณชายท่านนี้ใจดีจะรับสองแม่ลูกไปอยู่ในจวน เป็นคนงานก็ยังดี นี่นะหรือหนูน้อยผู้โชคร้ายคนนั้น กวางรุ่ยมองดูนาง ก็ไม่เห็นจะมีกิริยาร้ายกาจอันใด เหตุใดจะต้องมีเคราะห์เช่นนั้น ใช่แล้ว นางอาภัพนัก แม่นางเป็นอนุ จึงโดนรังแก ตอนนี้ก็เหลือกันอยู่สองคน นี่วันนี้กำลังจะออกจากโรงหมอข้าแล้ว เจ้าชื่ออันใดหนูน้อย เรียนคุณชายโจ ข้าชื่อเย่จือเจ้าค่ะ นางประสานมือด้านหน้าแล้วย่อคารวะอย่างคล่องแคล่ว เอาละไม่ต้องมีพิธีรีตองหรอก ว่าแต่เจ้ากับแม่จะไปอยู่ที่ใดกัน ข้าก็ยังไม่รู้ ต้องแล้วแต่ท่านแม่ นางทำสีหน้าให้ดูน่าสงสาร แผลเจ้าหายดีแล้วหรือ เขาถามต่อ หายดีแล้วเจ้าค่ะ ข้าต้องรีบหาย เดี๋ยวท่านแม่ข้าจะลำบาก เจ้านี่กตัญญูดีจริง ถูกใจข้ายิ่งนะ กวางรุ่ยนึกชอบใจ แล้วเหตุใดเจ้าจึงโดนทำร้าย เขาอยากจะรู้ต่อ ข้าทำขอพระราชทานแตก ท่านพ่อเลยโมโหข้า ตีข้าจนเกือบตาย นางเล่าทั้งน้ำตา แค่ของแตกยายจึงต้องทำโทษเพียงนี้ กวางรุ่ยที่เอ็นดูนางอยู่เป็นทุนเดิมนึกฉุนนัก อยากจะเห็นหน้าพ่อนางเสียจริง แต่ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ข้าผิดเอง เป็นข้าที่ถือมันไม่ไหว และยังไม่ระวังจะทำมันแตก นางตีหน้าเศร้าต่อ บีบน้ำตาให้เขาสงสารมากขึ้น พออี้เว่ยเห็นลูกสาวเล่า นางก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว เพราะนาง ลูกสาวจึงต้องทำการหนัก และมีชีวิตที่ลำบากในจวนตระกูลหลี่ ทั้งที่เป็นลูกของเจ้าของจวน แต่ถูกปฏิบัติราวกับคนรับใช้ นึกอยากตีอยากทำอะไรก็ทำได้ตามใจ โธ่เจ้าเด็กน้อย ลุกขึ้นเถอะ เขาเห็นนางคุกเข่าเล่าด้วยเสียงเครือ จึงเดินมาพยุงนางให้ลุกขึ้นเช็ดน้ำตาออกจากแก้มนาง หากเจ้าสองคนแม่ลูกไม่มีที่ไป ไปอยู่ที่จวนข้าเถอะ เขาคงปล่อยให้หนูน้อยกับแม่ของนางเผชิญความลำบากไม่ได้ อย่างน้อยก็อยู่ภายใต้การดูแลของเขาก็ยังดี ขอบคุณเจ้าค่ะคุณชาย นางย่อขอบคุณเขา อย่างน้อยวันนี้ก็มีที่อยู่แล้ว คุณชายโจท่านนี้หน้าตางดงามนัก หากข้าช่วยเป็นแม่สื่อให้ท่านแม่ ไม่รู้ว่าคุณชายจะชอบหรือไม่ เสียดาย หากนางเป็นสาวอายุ20แล้วล่ะก็ <laughs> ไม่ต้องถึงท่านแม่หรอก ข้าเองนี่แหละจะจัดการเอง ไม่คิดไม่ฝันว่าชายหนุ่มสมัยนี้จะรูปโฉมสง่างามนัก คงเป็นเหล่าขุนนางหรือคุณชายสินะ ข้าก็แค่สาววัย20ในร่างเด็ก9 ขวบเท่านั้น ได้แต่รอเวลาหวังว่าเนื้อคู่ของข้าจะเป็นคนที่ดี ดีกว่าชาติก่อนที่ข้าหลงรักนะ หากได้ผัวชั่วข้าตายเมื่อใด ข้าจะไปเผาตำหนักของตาเฒ่าจันทรา ความอาฆาตแค้นอย่างอำมหิตส่งพลังไปถึงเฒ่าจันทราจนที่นั่งร้อนดังไฟลน ใครแช่งข้าอีกแล้ว เฒ่าจันทราถึงกับนั่งไม่ได้ ลุกขึ้นราวกับมีคนเอาไฟมาจุดเข้าที่ก้น โอ้ยหนังหนู ข้าส่งพ่อดีๆให้เจ้าแล้วยังจะอาฆาตข้าทำไม นางหนูนี่มีพลังแรงจริงๆ เฮ้ยไม่น่าเลยตายด้วยแรงรักแรงแค้นหรืออย่างไร เหตุใดต้องทำให้ข้าลำบากเช่นนี้ เจ้ามันวิญญาณอาฆาตไม่ใช่วิญญาณรัก โอ้ยร้อนก้น เช่นนั้นพวกเจ้าเก็บของเถอะเดี๋ยวกลับไปพบกับข้า ข้าจะให้เจียหาวจัดการที่พักให้เจ้าสองแม่ลูก กวางรุ่ยถือโอกาสลาท่านหมอพร้อมกับมอบเงินจำนวน100ตำลึงที่ได้มาจากฝ่าบาทเพื่อบำรุงโรงหมอเมืองหน้าด่านให้มีกำลังดูแลประชาชนต่อไป ขอตัวก่อน ขอน้อมส่งคุณชายจู ท่านหมอเจ้ากล่าวพร้อมขยิบตาให้แม่หนูน้อยหนึ่งหยักเป็นอันรู้กันนับว่าแม่หนูนี่หัวไวใช้ได้เมื่อเขาพยักหน้าก็รู้ใจทันที เห็นทีภายภาคหน้าต้องดึงตัวมาช่วยงานซะแล้ว ในรถม้าเสียงที่เงียบลงราวกับได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสามคนต่างมองหน้ากันแต่ไม่ได้พูดอันใดขึ้นมา ทางฝ่ายอี้เว่ยนอกจากสามีแล้วก็ไม่เคยอยู่กับชายอื่นไกลชิดเช่นนี้ ดีที่มีลูกสาวมาด้วย จึงป้องกันข้อครหาได้ นางไม่อยากให้คนอื่นดูแคลนนางและลูกว่าหลังจากสามีหย่าก็ติดพันบุรุษคนใหม่ทันที เย่จือกำลังคิดว่าจะทำลายความเงียบเช่นไรดี นางไม่อยากให้เป็นเช่นนี้อยากทำตัวสนิทสนมกับคุณชายโจไว้เพื่อที่จะเอาชนะใจเขาจะได้เอ็นดูนาง แต่นางจะพูดอันใดดี แต่แล้วสิ่งที่สตรีทั้งสองกังวลก็ถูกทำลายโดยบุรุษหนึ่งเดียวในรถเพราะว่าเขาก็เริ่มอึดอัด เจ้าชื่อแซ่ว่าอย่างไร เขาเอ่ยถามมารดาของเด็กสาว ข้านามว่าอี้เว่ย บัดนี้ข้าไม่ได้แซ่หลีแล้วเพราะได้หย่าร้างกับสามีแล้วเจ้าค่ะ นางบอกพลางก้มหน้างุด อายสถานะตัวเองที่ต้องเป็นม่ายตั้งแต่ยังสาวเมื่อนางอายุเลยปิ่นปักได้มินานก็พบกับหลีซุนซึ่งเขาก็ป้อยอคำหวานจนนางเคลิบเคลิ้มไปกับเขาและตกลงเป็นอนุอย่างไร้เกียรติแม้แต่งานแต่งก็ไม่ได้จัด มิเป็นอันใดเจ้าอย่าคิดมากเช่นนั้น ข้าไม่ใช่บุรุษใจแคบที่เห็นสตรีหย่าร้างแล้วจะต้องระเกียจระงอน ข้าเพียงสงสารพวกเจ้าสองแม่ลูก และข้าก็เอ็นดูเจ้าเย่จือ เจ้าท่าทางเก่งกาจนัก เขาเอ่ยปากชมเด็กสาวตัวน้อยที่ในตาฉายแววฉลาดเฉลียวออกมา หากเขาอยู่เมืองหลวงแล้วนางเป็นชายแล้วก็จะต้องได้ตำแหน่งขุนนางใหญ่โตเป็นแน่ ขอบคุณเจ้าค่ะนายท่าน เย่จือส่งยิ้มหวานแบบเด็กไร้เดียงสา ผู้ใหญ่ที่ไหนมองมาก็ดูน่ารัก ข้ามีเรื่องอยากจะตกลงกับเจ้า เรื่องเย่จือ เขาคิดบางสิ่งออกและอยากจะทำมันหลังจากนางสองแม่ลูกเข้าไปอยู่ในจวนของเขา ท่านมีอันใดโปรดบอกข้ามาเถิด ข้ายินดีจะทำเพื่อท่านได้ทุกอย่าง อีเว่ยยอมแลกด้วยชีวิตหากเขาจะยอมให้นางและลูกอยู่ในจวน อย่างน้อยก็มีคนปกป้อง ตระกูลหลี่จะได้ไม่ต้องมารังแกอีก ข้าอยากจะรับเย่จือเป็นลูกบุญธรรม อีก1 เดือนข้าจะจัดงานใหญ่โต เชิญเหล่าขุนนางต่างๆมาร่วมยินดี เจ้าเห็นว่าอย่างไร เขาคิดจะให้เย่จือเป็นผู้สืบทอดวงตระกูลของเขา เพราะเขาคงไม่อาจจะมีภรรยาได้อีก ลูกบุญธรรมหรือเจ้าคะ อีเว่ยไม่คิดไม่ฝันว่านางจะโชคดีปานนี้ ลูกนางจะได้เป็นบุตรบุญธรรมของคุณชายโจเชียวหรือ ข้าจะบอกเจ้าเรื่องหนึ่ง แต่พวกเจ้าจะต้องเก็บเป็นความลับ เขาเกริ่นขึ้น เย่จือที่ไม่ค่อยอยากรู้เลย แต่กลับสอดหน้าเข้าไปเกยตักเขา มองแงนขึ้นอย่างตั้งใจ เขายกยิ้มให้กับท่าทางของแม่หนูน้อยเย่จือ ข้าคืออนุชาของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน แต่ทว่าข้านั้นเกิดกับสนมกุ้ยเฟย และข้าไม่ชอบเรื่องราวในวังนัก จึงออกมาใช้ชีวิตภายนอก แต่ในราชสำนักรู้ดีว่าข้าเป็นใคร แต่ฮ่องเต้ทรงไม่ให้เปิดเผยออกไป ดังนั้นในจวนข้าจะมีคนในวังเข้าออกอยู่บ้าง อันนี้เจ้าจำเป็นต้องรู้ กวางรุ่ยบอกนางทั้งสองเพื่อจะได้ไม่ตกใจ อย่าเมื่อพบเจอคนหมู่มาก อะคะ ท่านคือพระอนุชา เย่จือตกตะลึง แต่เมื่อหันมาหาแม่ของตนและพบว่าแม่กำลังก้มหน้าแทบจะสิงกับพื้นรถม้าไปแล้ว โปรดไว้ชีวิตพวกข้าด้วย โปรดไว้ชีวิตด้วย อีเว่ยคิดว่านางล่วงเกินคนใหญ่คนโตเข้าแล้ว ที่สำคัญไปถึงพระอนุชาของฮ่องเต้ เท่ากับน้องชาย นางจะหัวขาดหรือไม่ เจ้าลุกขึ้นเถอะ อย่าทำอย่างนี้เลย โขกหัวเช่นนั้น รถม้าข้าจะพังเสียเปล่าๆ กวางรุ่ยคิดไว้แล้วไม่มีผิด นางสองคนต้องทำเช่นนี้ นี่แหละ เขาไม่ชอบยศถาบรรดาศักดิ์เอาซะเลย ท่านรับข้าเป็นบุตรบุญธรรมจริงๆหรือเจ้าคะ นางเขย่าขาเขาแรงๆ นางดีใจเป็นอย่างมาก หากเป็นเช่นนั้นจริง ใช่ ระหว่างนี้1 เดือนข้าจะไปคนสอนเจ้าทุกอย่าง ข้าคิดว่าหลังจากนี้ตระกูลหลี่ไม่น่าจะมายุ่มย่ามกับเจ้าอีก แต่หากเป็นเช่นนั้นแล้วข้าจะจัดการให้เด็ดขาด เขาคิดแค้นใจแทนสองแม่ลูก ก็อีแค่ของแตก อย่างไรเขาก็เป็นพ่อข้า แต่เอาแค่สมน้ำสมเนื้อหน่อยนะเจ้าคะ เย่จือนึกทะเล้นพูดเล่นกับเขา เย่จือพูดอะไรแบบนั้น อีเว่ยต้องปรามลูกสาวไม่อยากให้คนอื่นมองไม่ดี ขออภัยเจ้าค่ะท่านแม่ข้าลืมตัว นางรีบสำรวมกิริยาแต่ก็แอบลอบยิ้มคิดว่าแม่นางก็คงแค้นบ้านนี้ไม่ใช่น้อย